สมัยก่อนถ้าเราอยากทำธุรกิจ เราจะต้องมีเงินทุนเยอะๆ ต้องมีเงินทุนหนาๆที่เราเรียกว่าสายป่านต้องยาว ถูกไหมคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราทำธุรกิจไม่ได้ แต่เมื่อ Network Marketing มันเข้ามาหรือว่าการทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม หรือการทำธุรกิจเครือข่าย มันเข้ามานะคะ มันสามารถช่วยให้เราเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะคะ ลงทุนเพียงหลักร้อยหลักพันเราก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้ว เพราะอะไรน่ะเหรอคะ เพราะว่าธุรกิจพวกนี้อะค่ะ มันมีแพลตฟอร์มรองรับอยู่แล้ว เหมือนเราซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ทุกท่านคะนะคะ เราแค่มาเติมน้ำร้อนแล้วเราก็สามารถทานได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปลงทุนในเรื่องระบบหลังบ้าน เราไม่ต้องไปเสียเวลาในการจัดตั้งบริษัทจดทะเบียนอะไรต่างๆนานานะคะ ธุรกิจ Network Marketing มีให้เราพร้อมสำหรับการเริ่มธุรกิจ เราเพียงแค่สมัครเป็นสมาชิก ซื้อธุรกิจหรือซื้อแพ็กเกจ แล้วก็บอกต่อขยายทีม สร้างทีม แค่นี้เองค่ะสำหรับ Network Marketing หรือธุรกิจเครือข่ายที่ทำการตลาดแบบเครือข่าย หรือจะเรียกธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ก็ได้นะคะอ่ะเมื่อเรารู้จัก Network Marketing แล้วนะคะ ดิฉันจะแนะนำให้รู้จักธุรกิจ Big Data อีกหนึ่งตัวนะคะ Big Data คืออะไร Big Data เป็นธุรกิจที่รวบรวมข้อมูลเอามาไว้ในแพลตฟอร์มค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Facebook eBay Amazon Booking ดอท คอม ธุรกิจพวกนี้ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองค่ะ ธุรกิจเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มกลางค่ะ คือรวบรวมข้อมูลเข้ามาไว้ในแพลตฟอร์มนะคะ หลังจากนั้นเจ้าของธุรกิจก็เอาข้อมูลที่มีอยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยค่ะ ไปต่อรองกับอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมทางด้านสินค้าหรือบริการ ให้เข้ามาโฆษณาในแพลตฟอร์มกลางแห่งนี้ ยกตัวอย่างให้ท่านเห็นภาพชัดๆง่ายๆนะคะ เราเล่น Facebook อยู่นะคะ แล้วก็มีโฆษณาขึ้นมา เราใช้ YouTube อยู่ จากนั้นก็มีโฆษณาขึ้นมา นี่แหละค่ะ เรียกว่าธุรกิจ Big Data ธุรกิจเหล่านี้ได้ผลกำไรจากการที่สินค้าหรือบริการต่างๆ เข้ามาโฆษณาในแพลตฟอร์มของเขา แต่เขาไม่ได้แบ่งผลกำไรเหล่านั้นให้กับพวกเราที่เป็นฐานข้อมูลหรือเป็น Big Data ให้กับเขาเลย Crowd วันเป็นธุรกิจเดียวนะคะที่นำผลกำไร จากการทำธุรกิจ Big Data นำผลกำไรจากค่าโฆษณามาแบ่งปันให้กับสมาชิกของ Crowd วัน มาแบ่งปันให้กับนักธุรกิจของ Crowd วัน นะคะ ปัจจุบัน Crowd วัน มี ห้า อุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ที่เข้ามาโฆษณาบนแพลตฟอร์มของ Crowd วัน นะคะ หนึ่ง ธุรกิจทางด้านการศึกษาได้แก่ MyGritHub Mydo นะคะ เป็นหลักสูตรการเรียนรู้ธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ สอง อุตสาหกรรมเกมออนไลน์ ชื่อว่า Mixter Mixter เป็นผู้ผลิตเกมอันดับหนึ่งของโลกนะคะ สาม อุตสาหกรรม คาสิโนออนไลน์นะคะ หรือว่า Afigo นะคะ สี่ อุตสาหกรรมลอตเตอรี่ออนไลน์ หรือว่าหวยออนไลน์นะคะ ห้า อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ที่มีชื่อว่า Life เท็น ค่ะ เร็วๆนี้เรามีอุตสาหกรรมอีกหลากหลายอุตสาหกรรมอีกมากมายที่จะเข้ามาโฆษณาบนแพลตฟอร์มของ Crowd วัน ทุกท่านคะ บรรดานักธุรกิจ Crowd วัน เหล่านี้ เขาไม่ได้เล่นหวย เขาไม่ได้เล่นเกมออนไลน์ เขาไม่ได้เล่นคาสิโนออนไลน์ เขาไม่ได้จองที่พัก หรือจองโรงแรมที่ไหน เขาอยู่บ้านเฉยๆ ทำงานประจำของเขา เขาก็สามารถรับรายได้อีกหนึ่งช่องทางจาก Crowd วัน เพียงเพราะว่าเขาตัดสินใจเข้าร่วมเป็นนักธุรกิจของ Crowd วัน โดยการซื้อแพ็กเกจสมัครเป็นสมาชิกราคา สี่พันสี่ร้อย บาท หลังจากนั้นก็เข้ามาทำธุรกิจกับ Crowd วัน และรับรายได้จากธุรกิจของ Crowd วัน ค่ะ วันนี้ถ้าท่านฟังคลิปนี้ และอยากรู้จักธุรกิจ Crowd วัน ให้มากกว่านี้ และอยากเป็นนักธุรกิจของ Crowd วัน ท่านสามารถติดต่อกับนักธุรกิจที่ส่งลิงก์นี้ให้กับท่านเพื่อขอทราบรายละเอียดได้นะคะ อย่าให้คนที่พลาด